กิดากองทัพฐาัที่54เรียกไปจบฟิลีคอนแทคชินพอนโพส์ข้าสิบจานระาชิตพอ์โพสสวัสดีครับุวิกขับครับ ไทเซทิวันเอซนครศรีธรรมดีค่ะเดนเดอร์ไฟดีเซนทูโฟร์เก้าซึ่งซีคิวเอชวันศีรโอลโซเอสอิสเทมิชันกิโลเทรเดนต์ส์วิงเตอร์เบตซีโฟร์เอซีเมมบ์นาค่ะไทเซทิวันไทซีดีเซนทูรีตาซึ่งซีคิวเอซีเมมบ์นาลี่อร์ตอินเตอร์เบตซี

เบลต้าค๊อเดลเอ็นเอมชูคลร์เไท์โฟอินโยสคิวเอชวันเจโลโซเอชแคนชมพรเบต้าลูกหวอดไลทีทูอ่ค่ะเทูกอฟี่ครับโฮเทลเบตากอฟ ข้เจ้าบิ๊กน้ากอล์ฟชุมพรตัวแฟร์บินทูฟารตอดีกรีและว่านอจุดดีเซเบอริตี้จะเล่นกิโลเมตรและนั่นและว่าจแอรฟิลฟิวควาวันตาตั้ง600ฟุตชีเตอร์คลาวทูตาตั้ง200ฟุตถึงจะเจ้าทูซ็กเตอรพอยทูโฟร์คิวเอชวันศิโรชัวเอชรีพอรตทรีโชดีเอีรีพอร์ทรีโชดีเอฟีครับคิวเอชวันศิโรชัวเอชมาเบอทูโฟร์ยูสโฮเทลวิลต์กอล์ฟ ขอเจาะป้าวิกกี้ชมพันในผาดีเอค่ะขอเจาะป้าวิกกี้ในผาโพที่ไฟดีเอคขอเจาะป้าวิกกี้ในเซนทูไฟเกลี้ยงกระจายเซนทูพัดกระาจูดอัพรูฟในผาดพาร์ซิงพรีทายซัมไฟให้แบตฟีที่บานเบนดีเซนทูไฟที่สำป้าไฟดีบีขอเจาะป้าวิกกี้ ด้นมาเรื่อนค้างแสวัสดีคารีสสชั่นาเด้นมาเรื่อนเชแบคกเรียบัวรูทนเทนทูเอเซนทีคิวันโรเอิงคอมเนกิโลดีพอตลาวทรี โคดีโอป้าวิกกี้ซีเซลโลไวน์อีสบอลโคเจต์ป้าวฟุกซี่รีพาร์ทเชื่อมที่สุดค่ะโคเดียวป้าววิกกี้ซีเซลโลคูแอนด์ฟิสโคเจต์ป้าวฟุกซี่ลาเชอร์รีพาร์ทแอกเอนวานเชลทีสีเดียวกันวานเชลโลเรียมีโคเดียวป้าววิกกี้ เช <bunker. S 2> er, ื่อเวันเอซีแคปพุชินจมสเดดฟิสเจร่าซูิสตันนักแจมแท็ทาวสอนจอรูเดสมอลไฟฟ้าสวัสดีค่ะขอเชีดร์มินเากอลฟรีเจอร์ดิเซนอสนบอดิเซนช้า

Tum Pond Towers, Wendy Club, Thai private runway 24, wind 260 degrees, 7 knots, QNH 1007. To light base, light base, 24, 08, 100, 00, 08, hotel Papa Whiskey. Hotel Papa Whiskey request radio above and altitude, From back to Wahin. ลาติช okay, ิอาบาวเดยตครับปาา่าเจ็ดปีสโคเทลาตาวิสกีครปบพโเทลคาตาวกี้ออรเบนเวทูโปโเทลคตาวิสกี้อัสเตอร์แทชเนโกคอนเดรเดดิ้งคลามไฟตาสันไฟเล็กฟีดอัสเตอร์แทชเนโกคอนเดรเว Hotel Papa Whisky, wind two six zero degrees, 5 knot runway two four clear, caution, runway wet. Runway two four, Santa Ana Co. Caution, Hotel Papa Whisky. Hotel Victor Golf, passing three thousand five hundred feet. Hotel Victor Golf Airport, passing to top of fire hydrant, clear, attention, pressure, altitude, club. เจ็ดพาสิกอัติจูดวีพอร์ทพาสิกชูตาเซฟไฟเดนมูเชวิสกอลมูเชวิสกอลพาสิกชูตาเซฟไฟเดนฟีดราเวซาย Uh, one, one DMA, okay, okay, off, so i one fixed the DMA hotel Victoria. Car. final and 24 4. So, final 24, way 4 I to the small one, try to Tower one to two, the small one, pass, or the to <laughs> <Spot> <laughs> Tower, go to runway inside one zero by. Okay, Chipot Tower, which Tower, turn one way two Wind two eight zero degree five knots, h H1 Drop 24 1007 hotel with the Vita cross report. passing 1500 feet Report passing 1500 feet, hotel with Hotel Vita after 10 second goal Our 023 radio and car maintain 5500 feet for 5M. Roger, VTAC off, confirm radio 02345, 500 feet Passing, Roger, VTAC off Tower, Roger Roger, okay, VTAC passing 1,500 feet Tower, Roger, report fast my final runway 24 Report fast my final runway 24, Roger, okay,

เชงกูคาเชนดันบีเวิร์ดเบสทูฟอร์เคลียร์ทัชชากูที่คาเชนของเจอร์รี่ตะกอบ

ทีเรเห่เน้เนเอยะตรงน,นี้จะมีแนวต้ไมอยนะเข้าเข็นนมเลยของแนวนี้ก็เรียง2-4โอเคแต่ผ่ไดต้อง,องครับ2-4 4ครับจะไม่แตกไปเฮ้ยครับ Tower contact approach 122 for on the Approach 122-6 for the with the call. ับวิลล right ่าวิลล่บ